ฉันรู้ว่าฉันมันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันมันคือใคร ไม่ได้หวังสักจนไกลปวดท้องแต่ทนไป
สวัสดีค่ะ เอินเอิน ฟาติมาค่ะ จากซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess เจ้าหญิง 2022 ตอน ซินเดอเรลล่า ค่ะ
ให้เอินเอินพูดถึงฉากต่างๆที่เราแบบโอ้โหจำไม่ลืม
จะไม่ลืมเลย เอาเป็นฉากตกท่อละกัน ซึ่งทุกคนก็อาจจะเห็นใน teaser อยู่แล้ว คุณภู หล่อ โสด เป๊กเลย โอ้ยตกท่อ โอ้ยไปที่สูง ซีนตกท่อเนี่ยเป็นซีนที่ถ่ายยาก แล้วก็เป็นซีนแรกที่ต้องเข้ากับพี่แบงค์ ก็เลยแบบว่าเพิ่มความยากขึ้นไปอีกหนึ่ง step ค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นไอดอลของเราอะเนาะ
มาครับ ผมช่วย
พี่แก้วบอกไหมว่าเดี๋ยวพี่จะให้เอิญลงในท่อที่อยู่กลางถนนจริง
หนูไม่รู้เพราะว่าหนูคิดว่าเอ้ยน่าจะเป็นแบบว่า cutting ช่วย
อ่า
ไม่จ้ะ ลงเลยจ้ะเอิญ <laughs> โอ้โหซีนตกท่อนั้นน่าจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยอะ เพราะว่ายากค่ะ แล้วท่อนั้นอะมันลงไปแล้วมันเจ็บด้วยอะเพราะว่ามันเหมือนแบบเป็นหินแข็งๆคอนกรีตเออใช่ค่ะ ต้องลงค่ะ เพื่อคนดูทุกคนนะคะ
ไม่มีซินเดอเรลล่า กับรถที่เป็นฟันทอง ไม่มีเจ้าชายสักองค์ที่ลงมาจูบให้ตื่นมาเพื่อเจอเจ้าชาย
ซินเป็นคนความสามารถเยอะมากเลยนะ ทั้งร้องเพลงเล่นกีตาร์ การทำอาหารคือเรื่องที่เขาเซียนที่สุด แหมปิ้นกระทะก็มี
จำเมนูหรือว่าสิ่งที่ซินได้ทำไปบ้างไหม เข้าครัวเออว่าต้องทำอะไรบ้างสับหมูอะไรอย่างงี้
แต่ละอย่างเรียกยากมาก มีแต่เมนูแปลกๆ เพราะว่าเขาอะอยากจะเป็นเชฟแบบมิชลินสตาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตัวจริงๆของเอิญนะเป็นคนที่ทำอาหารได้
ไข่เจียว charcoal ค่ะ ไข่เจียว charcoal ค่ะ
แต่ว่า
สไตล์ญี่ปุ่น ดำๆหน่อย ทุกคนต้องต้มมาม่าได้ใช่ไหม แต่เนี่ยหนูต้มมาม่าไม่ได้ skill แย่มากค่ะ
ยังไง
ต้มไม่มีพอดี มีแต่ว่าเส้นแข็งแล้วก็อืดไปเลย
เราอยู่ในละครเราดูเซียนมากเลยแล้วทำยังไงคะ
อืม
เรื่องเนี้ยเขาให้หนูไปเรียนไป train เรื่องการทำอาหาร เอ้ยก็พอได้ความรู้อยู่นะ เริ่มแบบว่าเริ่มรู้ว่ามันต้องหั่นผักหั่นเนื้อยังไงทางไหน กลับไปซ้อมที่บ้าน คือตอนเรียน บอกว่าให้แม่แบบซื้อแครอทมาเยอะมากเลย หนูก็เลยแบบว่าต้องฝึกหั่นให้ได้ถูกทรง เพราะว่า ซินเป็นคนแบบเซียนในการทำอาหาร
แต่ว่าหั่นผักคือเซียนแล้ว
ก็ไม่เซียนอะก็ไม่เซียนอะ